คนค้นคน
รางวัลในสาขาที่ 8 นะครับ รางวัลสำหรับเด็กแล้วก็เยาวชนนะครับ ผู้เป็นต้นแบบในด้านต่างๆนะครับ และที่สำคัญก็มอบให้กับเป็นพลเมือง แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เรียกว่าเป็นความหวังของชาตินะครับ นั่นคือรางวัลเยาวชนต้นแบบนะครับ
ความเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง อาจทำให้ใครหลายคนจมอยู่กับความหดหู่ ทดท้อ สิ้นหวัง แต่สำหรับหญิง จิตราราชวงศ์ เด็กสาวสายเลือดผู้ไทยวัย 22 ปี ที่ป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรัง ในวันที่กำลังมีอนาคตสดใส เธอใช้เวลาเพียง2 อาทิตย์ในการบอกลาความโศกเศร้า แล้วตั้งต้นคำถามถึงคุณค่าและความหมายของการมีชีวิตอยู่ และนี่เองที่ทำให้เธอลงมือรื้อค้นลิ้นชักความทรงจำ นำความฝันในวัยเยาว์มาทำให้เป็นจริง
คือเราอยู่กับความทุกข์อะค่ะมานานแล้วทีนี้ก็คือเราก็เลยว่าไม่อยากจมอยู่กับความทุกข์นั้นให้เสียเวลาค่ะเอาเวลาที่เหลือมาทำประโยชน์ดีกว่าค่ะ เพราะไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะยืนยาวแค่ไหนอะค่ะก็เลยต้องไม่รอเวลาแล้วต้องรีบทำอะค่ะ รีบทำก่อนที่จะไม่ได้ทำอะค่ะ
ความเจ็บป่วยที่มักจะเป็นเครื่องฉุดรั้งชีวิต ไม่เพียงสามารถฉุดดึงความคิดของเด็กคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นเท่านั้น แต่ยังสามารถเปลี่ยนผู้แพ้ให้เป็นผู้ชนะ เปลี่ยนความฝันเป็นความจริง เปลี่ยนบ้านเป็นโรงเรียน เปลี่ยนลังยามาเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ เปลี่ยนเด็กสาวขี้โรคคนหนึ่งเป็นครูชีวิต เปลี่ยนค่าเล่าเรียนเป็นการทำงานจิตอาสา เปลี่ยนผู้รับเป็นผู้ให้ ซึ่งท้ายที่สุดได้เปลี่ยนความทุกข์เป็นความสุข
สิ่งที่หนูทำอยู่นะคะมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากอะค่ะเป็นเพียงจุดเล็กๆนะคะ แต่สิ่งที่ทำอยู่เป็นความภาคภูมิใจมากกว่าค่ะ ภูมิใจที่เราได้สอนเขาได้ให้เขาแต่สิ่งที่สอนกับสิ่งที่ให้ที่ได้มากกว่าความรู้ก็คือเรื่องการปลูกจิตสำนึกให้เด็กมีจิตสาธารณะมีจิตใจช่วยเหลือเกื้อกูลอาสารักชุมชนท้องถิ่นอยากจะให้เด็กกลับไปเรียนรู้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่บางอย่างอาจจะเลือนหายไปบ้างอยากให้เด็กกลุ่มนี้แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะรื้อฟื้น เรื่องราวสิ่งต่างๆที่เคยมีมากลับคืนมาเหมือนเดิมอะค่ะ สิ่งที่เราได้ก็คือเขาช่วยบำบัดความทุกข์ในใจเราอะค่ะนี่คือสิ่งที่เราได้กับเขาอะค่ะคือ ความไร้เดียงสาของเด็กอะค่ะมันช่วยให้เรามีความสุขนะคะลืมความทุกข์ไปนี่ก็คือถือว่าเป็นกำไรแล้วค่ะ
ความเจ็บป่วยไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งเท่านั้น แต่ยังได้เคลื่อนย้ายความคิดและความเข้าใจของเด็กและผู้คนในชุมชนที่มีต่อความหมายของการมีชีวิตและการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ถึงเธอจะบอกว่าสิ่งที่เธอกำลังทำเป็นเพียงสิ่งเล็กๆ แต่สิ่งเล็กๆเหล่านี้นี่เองคือต้นกล้าแห่งความดีงามที่ได้บ่มเพาะลงไปในหัวใจของผู้คนโดยเฉพาะลูกศิษย์ตัวน้อยๆเพื่อรอวันที่จะเติบโตงดงามในกาลข้างหน้า
ถ้าเราไม่ป่วยวันนั้นก็คือสงสัยเราก็คงไปใช้ชีวิตปกติเหมือน คนวัยทำงานที่อยากจะ ได้นู่นได้นี่ทำงานประสบผลสำเร็จคือมันเป็นแผนปกติของชีวิตคนทั่วไปอะค่ะแต่นี่มันทำให้เราได้ฉุดคิดนะคะว่าถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่มีโอกาสทำเพราะความเจ็บป่วยค่ะเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ ก็ขอบคุณความเจ็บป่วยที่ทำให้เรามีเวลาไต่ตองมีเวลาคิดที่จะลงมือทำประโยชน์ให้สังคมก่อนที่จะไม่ได้ทำนะคะ
และนี่คือเรื่องราวของน้องหญิงจิตราราชวงศ์นะครับเด็กสาวผู้เพาะกล้าพันธุ์แห่งความดีนะครับเจ้าของรางวัลเยาวชนต้นแบบประจำปีนี้ครับ
อยากจะขอบคุณเรื่องความเจ็บป่วยมากกว่าที่ทำให้ วันนั้นเราได้หยุดคิดแล้วก็ ทำให้ ชีวิตของเรา ได้ทำในสิ่งที่เป็นความฝันที่ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่ป่วยเราจะได้ทำ สิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจหนูให้หนูได้เข้มแข็งและก็ยืนหยัดต่อสู้ไม่ว่ากับทั้ง เรื่องจิตใจที่ อาจจะท้อถอยในช่วงแรกอยู่เพราะกำลังใจของครอบครัวและก็ ของคนในชุมชนและก็ทุกคนที่ให้มาหนูถึงได้มีวันนี้แล้วก็ เข้มแข็งยืนหยัดสู้ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
เยาวชนต้นแบบ
ครับ นะครับเสียงปรบมือนี้จะเป็นกำลังใจให้น้องหญิงนะครับและเมื่อสักครู่นะครับน้องหญิงก็พูดว่ากำลังใจที่สำคัญนะครับก็คือครอบครัวนะครับ
ครับ ครับ
ณโอกาสนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องหญิงขึ้นบนเวทีนะครับคุณพ่อตุลาและคุณแม่รุ่งทิวาราชวงศ์นะครับ กำลังใจที่สำคัญของน้องหญิงเลยนะครับคุณพ่อและก็คุณแม่ครับ
ครับ ครับผมโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณวาสนาวงศ์พรหมเมฆนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักกรรมการผู้จัดการใหญ่จากบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ EGCO Group นะครับ รางวัลเยาวชนต้นแบบครับ
ค่ะกรณีของน้องหญิงเนี่ยจะทำให้รู้ได้ว่า คนทุกคนสามารถมีอุปสรรคได้แต่การก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้น ไปทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับ สังคมให้กับผู้อื่นเนี่ยมันยังมีอยู่แล้วก็ หวังว่าเม็ดพันธุ์อันความดีงามของน้องหญิง จะได้ เผยแผ่ไปสู่ น้องๆเยาวชนในประเทศของเราอะค่ะที่จะทำตนให้เป็นประโยชน์ทั้งตัวเองและกับประเทศชาติต่อไปขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณวาสนาวงศ์พรหมเมฆนะครับจากบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า EGCO Group นะครับ
รางวัลสุดท้ายสำหรับเวทีคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ 7 ในปีนี้นะครับก็คือรางวัลคนต้นเรื่องแห่งปีซึ่งในปีนี้นะครับผู้ที่ได้รับรางวัลในสาขานี้ได้แก่สุวรรณฉัตรพรหมชาติหรือว่าพี่เดี่ยวนะครับจากตอนแท็กซี่มหาชนแท็กซี่ผู้มีจิตใจเอื้อเฟื้อนะครับให้บริการรับส่งคนชราคนพิการพระสงฆ์สามเณรฟรีนะครับ แม้บางครั้งอาจจะไม่ได้ไปทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเองแต่เขากลับมองว่านี่เป็นโอกาสที่จะทำคุณงามความดีให้กับสังคมครับ
และผู้ที่จะให้เกียรติมาปัจฉิมกถาในครั้งนี้นะครับได้แก่อาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ขอเสียงปรบมือครับ
ค่าของคนเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนแต่ละคนครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่บางครั้งเราก็มองไม่เห็นยังไม่ถึงค่าของคนที่มีอยู่ในตัวของเราด้วยใจของเราเอง และเมื่อเราไม่สามารถยังถึงค่าของคน ที่มีอยู่ในตัวเราเองก็ยากนักที่เราจะยังเห็นค่าของคนที่มีอยู่ในใจหรือในตัวของคนอื่น หรือบุคคลผู้อื่น ผมเชื่อวันนี้นะครับวันนี้นับตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามาในบริเวณงานนี้และมีโอกาสทักทายพบปะกับหลายๆท่าน สิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกตรงกันก็คือพื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยพลัง ที่ผมพูดเช่นนี้เพียงเพื่อจะบอกทุกท่านในที่นี้ว่าพวกเราทุกคนมีความดีมีคุณค่าอยู่ในตัวของเราเองเพียงขอให้พวกเรารู้สึกได้ถึงความหมายของชีวิตที่วันนี้นะครับผู้รับรางวัลได้บอกให้เรารู้ก็คือถ้าเมื่อใดที่เรามีจิตใจที่เสียสละ รู้จักแบ่งปันเขาก็จะอย่างเห็นค่าในตัวเขาเองและเขาจะรู้ว่าตัวเขาเองมีค่า และเมื่อใดนะครับที่เรามีชีวิตอยู่ไม่ใช่เพื่อมีอำนาจเหนือผู้อื่นแต่เพื่อรับใช้ผู้อื่นเราก็จะรู้สึกได้ถึงคุณค่าที่เรามีอยู่และที่สำคัญมากๆนะครับ มากๆเลยถ้าเมื่อใดที่เรามีชีวิตอยู่ และเรารู้สึกได้ถึงความหมายของชีวิต ความหมายของชีวิตที่น้องเยาวชนต้นแบบมีกับ แสดงให้เราเห็นในวันนี้แม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บแม้กระทั่งความตายเมื่อเขาสามารถข้ามพ้นสิ่งที่มันเป็นความกลัวได้ชีวิตของเขาจะอย่างถึงค่า ของชีวิตที่มีอยู่ในตัวเราทุกคนผมอยากจะบอกในตอนสุดท้ายนี้เราทุกคนแต่ละคนมีค่า ขอเพียงแค่เราอย่างรู้ว่าในตัวเราเองเรามีความสามารถที่จะให้คือจาคะเรามีความสามารถที่จะรักผู้อื่นคือเมตตาและเรามีความสามารถที่อยู่บนโลกใบนี้ความรู้คือปัญญาตัวจาคะตัวเมตตาปัญญาสามสิ่งที่เป็นกุศลที่มันงอกงามขึ้นในตัวเรานี่แหละครับคือคุณค่าอันสูงส่งของความเป็นคนของพวกเราแต่ละคนทุกๆคนเราไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อมาแย่งชิงอะไรจากใครแต่เราเกิดมาเพื่อจะแบ่งปันและให้สิ่งที่ดีๆกับทุกๆคนเราไม่ได้เกิดมาบนโลกบนนี้เพื่อจะสัมผัสความโหดร้ายของธรรมชาติหรือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแต่เราเกิดมาเพื่อจะเรียนรู้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติการเจ็บป่วยการแก่ชราการต้องพลัดพรากจากกันหรือการจบชีวิตเป็นกฎธรรมชาติ ขอให้มีปัญญาและเราจะไม่วิ่งหนีและเราจะรู้สึกดีที่ได้เป็นเช่นนั้นผมขอขอบพระคุณ ไม่รู้จะขอบพระคุณใครก็ขอบพระคุณทุกๆคนที่ทำให้มันมีบรรยากาศเช่นนี้ บรรยากาศที่ผมอยากให้ทุกท่านได้รู้ว่านี่คือภพภูมิที่เรามาอยู่บนโลกใบนี้ในความหมายนี้เราจะมีความสุขที่ได้ให้ได้แบ่งปันได้รักเพื่อนมนุษย์และผมเชื่อว่าจาคะเมตตาปัญญาคือคำตอบที่มีอยู่ในตัวท่านทุกท่านขอให้ อย่างถึงคุณค่า3ประการในตัวท่านเองและท่านจะเห็นคุณค่าในเพื่อนมนุษย์ทุกๆคนนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับขอขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์นะครับ
ในปีหน้าคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ 8 นะครับจะถูกจัดขึ้นภายใต้แนวความคิดที่ว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกครับดังคำที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้นะครับว่าความเมตตาที่ไม่ใช่เพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียวนะครับแต่คือความเมตตาเพื่อผู้อื่นสังคมและโลกใบนี้ครับ
ครับผมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ
มั่นใจต้องทำได้
ครับ
คนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ 8 ในปีหน้านะครับเมตตา
สักวัน
เมตตาธรรมค้ำจุน
ธรรมครับ
เกิดมาแล้วต้องทำความดี
โลกครับ
ไม่มีใครจะเห็นใครเข้าใจ ยังแน่วแน่ทำต่อไป ชีวิตไม่ยั่งยืนสุดท้ายไม่เหลืออะไร เหลือเพียงความดีให้กล่าวขาน แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา แค่อยากจะบอกว่าโลกใบนี้ คนสู้อยู่ตรงนี้ ฉันจะไปค้นมา คนคุณค่า คนคนคน คนคนคน คนคนคน